สองอย่างนี้เหมือนกันไหมอันนี้คือต่อวีนะ
อืม
อันนี้คือต่อรอบ
รายได้ไม่ต่างอะแต่ว่าแรงอะฮะ
อ่าดูก่อนนะอันนี้อันนี้ตั้งไว้ก่อนนะตั้งโจทย์หนึ่งสองตำแหน่งบลอน บลอนมีรายได้เพิ่มจากตรงไหนบ้างหรือมีประโยชน์จากตรงไหนบ้าง มีไหม
ไม่มี
เขาบอกว่าเป็นบอลปุ๊บให้อีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ป่ะ
เปล่าไม่เกี่ยว
ก็เปล่า พี่หมอดูก่อนนะนัยยะมันต่างกันตรงนี้ ตำแหน่งพวกนี้เป็นแค่ตำแหน่งเพื่อบอกเป็นป้ายบอกทางเป็นระยะทางต่างกับบริษัททั่วไปบริษัททั่วไปเป็นบอลปุ๊บจะมี incentive บางอย่างให้เพิ่มเติมเป็นรายได้
ฮัลโหลสวัสดีครับ
แต่ตำแหน่งที่นี่ไม่มี incentive เพิ่มเติมเรื่องรายได้นะ
ครับ
รายได้พี่หมอเข้ามาจากแผน binary คือตั้งแต่ต้นเลยคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ขาอ่อน
เอาครับ
ตำแหน่งสูงสุดเลยเป็น Triple Crown Diamond ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ขาอ่อน รายได้ที่เพิ่มขึ้นไม่ได้เกิดจากเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นแต่เกิดจาก volume ฐานที่มากขึ้นเรื่อยๆ
เอาครับ ครับผม
อันนี้เข้าใจแต่แล้วแล้วแล้วเราจะไป enroll คนใหม่เขาจะเข้าใจยังไงล่ะ
นั่นไงดังนั้นเมื่อกี้นี้พี่ผมเห็นพี่ดรเนี่ยกำลังพยายามให้ฟัง
อ๋อนี่กำลังประชุมกำลังคุยประชุมเรื่องการตลาดอยู่ครับ
เราต้องรู้ว่าหนึ่งข้อดีของสิ่งที่เราต้องการคืออะไรก่อน
ครับครับ
ถ้าเราต้องการแผนรายเดือนนั่นหมายถึงว่าการโฮสินค้าในทุกๆอาทิตย์เพราะลูกค้าต้องการนะ
ก็ ผมยังไม่เคยเข้านะครับถ้าไงคุณก็ลงจากดรสุชัยนะครับ
แต่เราปิดยอดเดือนละครั้งถูกไหม
เพราะผมยังไม่เคยเข้าเลยผมยังไม่เข้าแต่เรื่องติด
มันจะกลายเป็นแบบนี้
มันมันไม่ใช่แค่บอลหรอกนะที่ไม่ได้
ประชุมกันอยู่ก่อนนะครับ
incentive อะเอาง่ายไปไปฮ่องกงตำแหน่งไหนที่ได้ที่ที่ได้ไปอะ
ครับไปเย็นๆแล้วครับนะครับสวัสดีครับ
Incentive เป็น goal แต่ goal นัยยะของ goal จะเกิดจากอะไร
อืม
ถ้าเกิดจากพี่เอายอดมาลงซ้ายมาลงขวาแล้วอาทิตย์ต่อไปไม่มียอดเหมือนอย่างนี้ไหม
อืม อืม
ก็กลับไปอีหรอบเดิม
ก็นั่นสิ
นั่นไม่ใช่ point ที่เราต้องการสื่อวันที่ผมอธิบายแผนให้ฟังว่าการวาง goal นั่นคือเป็นการ set my target เล็กๆในเรื่องของวิธีการขึ้น ให้มองที่บอลเพราะเราต้องการคุยเรื่องบอลแปดบอลแล้วดันก็ขึ้นตำแหน่ง diamond เพื่อให้กินโบนัสตั้งแต่ข้อสี่ถึงข้อแปด นั่นเป็นการอธิบายแผนรายได้ไม่ใช่ culture เรื่องการคิดในการทำแผนรายได้คนละอย่างนะ อธิบายให้เข้าใจคือหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง แต่การที่เราจะต้องไปคุยกับลูกค้าหรือลูกทีมเราในการทำงานเราต้องบอกว่าข้อดีหรือหัวใจของแผนคืออะไร เราต้องการอะไรครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากคนร้อยคนใช่ไหมยืนยันข้อที่หนึ่งก่อนเราต้องการ passive สองเราต้องการอิสระใช่ไหมเรื่องของเงินแล้วก็เวลาใช่ไหม สองข้อนี้แผนนี้ตอบโจทย์ตรงนี้ได้ยังไง ข้อที่หนึ่งครับการทำงานเนี่ยสิ่งที่คนกลัวมากที่สุดคือการรักษายอดถูกไหม หัวใจของแผนนี้คือการรักษายอดไม่เกี่ยวกับการขึ้นตำแหน่งนะแยกประเด็นก่อนนะพี่หมอ การขึ้นตำแหน่งมีเห็นผลก็คือมีสองตำแหน่งคือ Leader Pool แอล ซี เอ็ม พี กับ Diamond Pool ที่ได้ Pooling
อืม
ส่วนฐานรายได้ที่มาจากโครงสร้างนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มยันจบ
เข้าใจไงมันจะเป็นแต่ว่าไอ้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 การขึ้นตำแหน่งเนี่ยมันมีความหมายสำหรับคนคนส่วนใหญ่ด้วย
ฉะนั้นเราทำโครงสร้างหลักของเรา ให้ได้ตำแหน่ง หรือเราพยายามทำตำแหน่ง เลยต้องลงโครงสร้างให้ตรง Mindset ตรงนี้สำคัญนะครับ ถ้าพี่หมอวางแปดคน แล้วช่วยแปดคนนี้ให้เติบโตในองค์กร ที่ผมบอกไปทั้งหมด ตำแหน่งต่างๆ จะรันขึ้นมาเองตามธรรมชาติเลย โดยไม่ต้องไปดีไซน์อะไรมันมากเลย แต่ถ้าเราพยายามเอายอดของเราที่มีอยู่ พยายามดีไซน์ให้เกิดตำแหน่งนี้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  จะเป็นปัญหาเดียวกับที่หมอบอกมาเมื่อกี้ ดังนั้นต้องให้เขาเข้าใจว่าการขึ้นตำแหน่ง นั่นคือป้ายบอกทาง เราวางโครงสร้างนี้ทำแบบนี้ แล้วมอนิเตอร์ให้มันได้ตำแหน่งนั้น ไม่ใช่ไปเอายอดตรงนั้นมามอนิเตอร์ให้ได้ตำแหน่งนี้ คนละเรื่องเลย
แต่ว่า so far ตอนเนี้ยคือมันก็ไม่มีคือเป็นว่าเพราะถ้าคนที่เป็นพาร์ทไทม์มีเวลาทำงานน้อยเนี่ยเขาก็จะไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าเพราะว่า
ได้หรือไม่ได้ดูจากอะไรครับพี่หมอ ทุกครั้งที่การวางโครงสร้างนี้แล้วไม่ประสบความสำเร็จ เพราะพี่หมอครับ เดือนนี้ต้องรักษายอดแล้วนะครับพี่ อ่ะเหรออีกแล้วเหรอรายได้ยังไม่ได้มาเลยเอาจ่ายอีกแล้ว
อืม
เขาหยุดจ่ายเมื่อไหร่องค์กรเลย drop ไงพี่
นั่นแหละสิ
นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ของเรามีตัวนี้มาช่วยแล้วไง วี ซี บี คืออะไร วี ซี บี คือการการันตีทำให้คุณมียอด auto ship ง่ายๆ เช่น ตัวผมหา
เข้าใจ
สามร้อย มา หนึ่งชุดเองครับต่อรอบ หนึ่งชุดต่อรอบส่งให้ผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ พี วี นี่คือการ qualify ถึงตำแหน่งสูงสุดก็แค่ส่วนตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ พี วี ถ้าทุกคนในองค์กรนี้มี หนึ่งร้อยห้าสิบ พี วี เกิดขึ้นทุกคนล่ะ นั่นคือ passive แล้วพี่หมอ มันอยู่ที่ว่าเขาจะกลับมาทำเมื่อไหร่ เพราะถ้าเกิดคุณมียอดรักษาตลอดเวลา นั่นหมายถึงว่าโครงสร้างที่มันโตไปเรื่อยๆ ยอดที่ไม่ได้รับการคำนวณโบนัส จะถูกเก็บไว้ให้คุณตลอดเวลานะ ไม่หายไปไหนนะ
เออแต่คนไทยเนี่ยมันมันมันไม่อยากจะเป็นอะไรนะไอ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 ไปนะ prefer หรอกคนไทยมันรู้มันก็ต้องฉันขอสมัคร
Prefer customer สมัคร
สมัครเลยทำธุรกิจ
distributor เป็นธุรกิจ
ฉันไม่ทำสมัครหรอก prefer
นั่นยิ่งดี ถ้าสมัครทำธุรกิจปุ๊บต้องลงเท่าไหร่ครับ
แต่เขาก็จะฝึกมันก็จะเป็นวัฏจักรคือเขาคือคนไทยส่วนใหญ่นึกออกไหมคือมัน
ผมต้องมองอย่างนี้ครับ Marketing Lead Behavior พี่หมอ แผนรายได้บังคับพฤติกรรมของคน ถ้าเขาแผนรายได้เขามองว่าเขาต้องการ Passive โดยการสร้างคนแค่ แปด คนแล้วเดินหน้าตอนนั้นออกไป สิ่งที่เขาต้องการคือแผน A Pool Pooling คือยอดขายที่ไม่ได้เกิดจากองค์กรตัวเอง แต่เป็นยอดขายที่มาจาก สี่สิบสี่ ประเทศทั่วโลก เราถึงเลือกบริษัทอินเตอร์ไง เพราะเราต้องการยอด sharing มากๆ ดังนั้นทำยังไงให้ได้ pool จึงเกิดโครงสร้าง แปด คน ถ้าไม่งั้นผมไม่ต้อง แปด คนก็ได้ครับ ค่อยๆเดินก็ได้ครับ เพราะไม่งั้นมันก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ขาอ่อนอยู่แล้วครับ แต่ที่เรามี แปด คนขึ้นมาเพราะเราต้องการให้คุณได้ pool Emerald ต้องใช้ สี่ Builder ห้าร้อย เห็นไหมครับ จะได้เม็ดบน เอ็ม บี ซี ก็คือต้องเป็น แปด คน ระวังตัวโครงสร้าง แปด รอไว้เลย นั่นคือประเด็นของ แปด นะครับ ไม่ได้ แปด มาจาก นึกๆอย่างมี แปด ก็แปด ไม่ใช่ฮะ เป็น Emerald แล้วมีแปด Direct Sponsor คุณได้เม็ดบนอีกเม็ดหนึ่งแล้วได้ Pooling แอล ซี เอ็ม พี แต่ถ้า volume คุณถึง หมื่นห้าพัน เมื่อไหร่ปั๊บ คุณได้อะไรด้วย Diamond Pool โดยที่ pool พวกนี้พี่หมอจะเอาเงินออกมาได้ยังไง เขาไม่ได้เอาจากยอดนะพี่ หรือไม่ได้เอาจากตำแหน่งซ้ายขวานะ เขาเอาจากรายได้ของไอ้แปดสายงานนี้แหละครับ ว่ามันมีรายได้เท่าไหร่ ถ้าเราทำให้มันมีรายได้เยอะๆ เวลาไปแบ่ง pool พี่หมอก็จะได้มาเยอะๆ ถ้าไอ้พวกนี้ไม่มีรายได้เลย เราก็ไม่มีอะไรไปแบ่ง pool เขาออกมาเหมือนกันครับ ดังนั้นนัยยะของแผนมันที่บอกว่าอย่างน้อยต้องเป็น builder ห้าร้อย คือให้เราโฟกัสให้สายงานหนึ่งเนี่ย จะเป็นคนนี้ก็ได้ หรือลงมาอีกกี่ชั้นก็แล้วแต่ไอคนนี้เป็น builder ห้าร้อย เขาก็นับให้เราเหมือนกัน นั่นหมายถึงว่าเราหามาอาจจะไม่เก่งไอ้นี่ก็ไม่เก่ง แต่เจอคนเก่งสักคนหนึ่งเขาก็นับทั้งสายนี้ให้เราเหมือนกันนับหนึ่ง ยอดทั้งหมดตรงนี้จนถึงบอลก็นับเป็นชั้นที่หนึ่ง ดังนั้น gap ของคนที่ได้ pool จึงไม่เยอะ คุณต้องใช้ฐานกำลังคนในระดับหนึ่งเพื่อให้คุณได้ pool ดังนั้นการไปแบ่ง pool ทุกคนจะมีส่วนต่างของ gap แต่ละ gap ในแต่ละจั่วของคุณแต่ละคนขึ้นมา pool ถึงแบ่งได้มากกว่าที่คุณจะได้ ไม่งั้นถ้าแบ่งเท่าๆกันหมด pool ใหญ่มากเลยร้อยล้าน แต่แบ่งมาคนละพันคนละร้อยมันก็มองไม่เห็นคุณภาพ ดังนั้นเลยต้องมี gap อยู่ที่ Emerald เพื่อให้ gap ตัวนี้มันมี Impact ในระดับหนึ่ง เพื่อการได้ pool คุณเลยมีมูลค่าของเงินเกิดขึ้น ดังนั้นปัจจัยของการทำงานกระดุมเม็ดแรกครับพี่หมอ บางคนบอกสู้แผนมันจุกจิกยุ่งยากนู่นนั่นนี่ต้องมีซ้ายมีขวาต้อง balance ทุกอาทิตย์ ตัดตรงนั้นทิ้งไปพี่หมอกลับไป back to basic คุณหาแปดคนได้ไหมแปดคนจะลงยอดอาทิตย์ไหนก็แล้วแต่เขา